รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Mindset Work ภูมิใจเสนอ
ถึงเวลาสนุกสนานกับภาษาไทยแล้วครับ และนี่คือ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สี่ เกม พูดแข่งนะครับอาจารย์ครับวันนี้
ค่ะวันนี้นะเรียกได้ว่าเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะจากปรมาจารย์ด้านของการพูดค่ะพบกับอาจารย์ปิยนุชสกุลตนาคและอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณค่ะ ทีมที่สองค่ะอาจารย์พานิชกันตมาราและอาจารย์สุรวงศ์วัฒนกุลค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับก่อนจะรู้ว่าทีมไหนได้เริ่มนะครับเราก็ต้องมาตัดสินด้วยวิธีการพิพากษาจากพยัญชนะครับผมอยากให้ทั้งสองทีมนะครับเลือกพยัญชนะประจำทีมมาทีมละหนึ่งตัวอักษรครับ
ค่ะ
เอาตกลงเลือกตัวอักษรสอเสือครับ
อาจารย์พานิกาอาจารย์สุรวงศ์ครับ
สุรวงศ์ค่ะ
เป็นทอทง
เอาแล้วครับสอเสือกับทอทงครับ
ทอทง ค่ะงั้นเรามาดูคำเฉลยของเราจากกระดานพิพากษานี้นะคะว่า
พยัญชนะที่ใกล้กับพยัญชนะในกระดานพิพากษานี้จะได้เริ่มก่อนครับ
ค่ะตัวไหนเอ่ยนั่นก็คือออ่างค่ะ
อ้า
ชัวร์ชัวร์
เพราะฉะนั้นเสือ
เพราะนั้นทีมอาจารย์เสน่ห์กับอาจารย์ปริยนุชจะได้เริ่มก่อนครับ
ครับ
ในเกมแรกจับคำผิดครับทีมไหนทำคะแนนได้ครบหกคะแนนรับเลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้ เพราะนั้นนะครับสี่ชุดคำถามครับชุดไหนดีครับ
ไหนคะ
L A L A
L A L L A
L A ค่ะ L
นาเน็กหรือครูดาวแผ่นแรกครับ นาเน็กหรือครูดาว ครับ
ขอตอบครับ
ขอตอบว่า
ขอตอบว่านาเน็กครับ
นาเน็กครับ ไปแล้วครับต่อไปครับนาเน็กหรือครูดาวจำเรียนนะครับ
คนนี้กอไก่แล้วก็หลัง
นาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
ขอตอบค่ะ ขอตอบค่ะขอตอบค่ะครูดาวค่ะ
อ่าขอตอบครับ ครูดาวครับ ไปที่อาจารย์เสน่ห์นะครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
ดาวค่ะคุณดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่า
ขอตอบว่าครูดาวครับ
ครูดาวครับ ไปเลยนะครับไปที่อาจารย์ปริยนุชครับนาเน็กหรือครูดาว
น้าเน็กขอตอบค่ะ
ตอบว่า
น้าเน็กค่ะ
นาเน็ก อาจารย์เสน่ห์ครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
นาเน็กหรือครูดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่า
ขอตอบว่า นาเน็กครับ
นาเน็กครับ เอ๊ะมาเอาชุดแรกครับนาเน็กหรือครูดาวอาจารย์ปรีนุชครับ
สาลิ
นาเน็กหรือ
ค่ะ
หรือครูดาว
ครูดาว
ตอบค่ะตอบ
ตอบว่า
ตอบว่า
ค่ะ น้าเน็กค่ะ
นาเน็ก
สาลิกาที่เราเลือกมานะคะ สะกดด้วยลอลิงค่ะ หมายถึงชื่อตะกรุดดอกเล็กๆ ชนิดหนึ่ง ใช้ในทางเมตตามหานิยมค่ะ
ทั้งอาจารย์เสน่ห์และอาจารย์ปรีนุชทำได้ไม่น้อยเลยครับห้าคำห้าคะแนน
ค่ะ
โอกาสกลับมาเป็นของอาจารย์พานิชกาอาจารย์สุรวงศ์แล้วครับเหลือสามชุดคำถามครับชุดไหนด
ค่ะ ไหนคะ
ี
มาสเตอร์อาร์ต
จะเริ่มจากท่านไหนก่อนครับอาจารย์พานิชหรืออาจารย์สุรวงศ์ครับ
ผมก่อนครับ
เริ่มจากอาจารย์สุรวงศ์นะครับนาเน็กหรือครูดาวครับอาจารย์สุรวงศ์ครับ
ค่ะอาจารย์สุรวงศ์นะคะ
นาเน็กหรือครูดาว
นันเน็กหรือครูดาว
นาเน็กหรือครูดาว
นันเน็กหรือครูดาว
นาเน็กหรือครูดาว
นันเน็กหรือครูดาว
ขอตอบครับ
ว่า
ครูดาวครับ
ครูดาวอ้า ไปที่อาจารย์ผานิชครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
หรือครูดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่าอะไรครับ
ขอตอบค่ะขอตอบค่ะ
ตา
ตอบว่า
อ่ะ
ผมตอบ
อ่ะ
นาเนะครับ
นาเน็กครับอ้า ไปที่อาจารย์ผานิชครับนาเน็กหรือครูดาว
อ่ะ
อาจารย์เป็น
ขอตอบค่ะ
ขอตอบว่า
นั่นเองค่ะ
นาเน็กครับ อ้า ไปที่อาจารย์สุรวงศ์ครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่า
ตอบว่า
ครูดาวครับ
ครูดาว ไปต่อที่อาจารย์ผานิชครับผมกำลังจะหัวใจวายตายนาเน็กหรือครูดาว
นั่น
เลย
โอ้โอ้
ผมหน้ามืดนะครับ
ขอตอบค่ะขอ
ตอบแล้วตอบแล้ว
อาจารย์
ตอบค่ะ
ตอบว่า
นั่นเองค่ะ
นาเน็กครับ ไปปิดท้ายที่สองคำครับจะขึ้นนำหรือตีเสมออาจารย์สุรวงศ์ครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
นั่นเน็กหรือครูดาว
นาเน็กหรือ
นั่นเน็ก
ขอตอบครับ
ครูดาว ตอบว่า
ครูดาวครับ
ครูดาว
คำว่าหอยแมลงภู่นะคะก็สะกดด้วยสระแอมาม้าลอลิงงองูค่ะ
อืม
คิดว่าอันนี้แต่คิดว่าเราจำผิดแน่ๆเลยว่าอย่างนี้ต้องเป็น
ครับ
อ๋อใช่ไหมคะปกติเราชอบพูดย่อๆกันเป็นหอยแมงภู่หอยแมงภู่เราก็เลยไปจำอย่างนั้นใช่ไหม
ครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ถือว่ามากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยห้าคำห้าคะแนนเท่ากัน
ค่ะ
โอกาสกลับมาของอาจารย์เสน่ห์กับอาจารย์ปริยนุชครับเหลือสองชุดคำถามครับชุดไหนดีครับ
ค่ะ
อะไร
เอาเป๊ปทีนเป๊ปทีน
นาเน็กหรือครูดาว
ค่ะ
นาเน็กหรือครูดาว
ขอตอบค่ะ
ตอบว่า
ค่ะ
คุณครูดาวค่ะ
ครูดาวอ้า ไปที่อาจารย์เสน่ห์ครับนาเน็กหรือครูดาว
เอ่อ ครูดาวขอตอบนะครูดาวครับ
ครับ
ครูดาว
ครูดาวอ้า มาที่อาจารย์ปรีนุชครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
หรือครูดาวนั่นหรือ
นาเน็ก
ขอตอบค่ะขอตอบค่ะ
ตอบแล้วค่ะ
ตอบแล้วครับตอบว่า
ตอบว่าน้าเน็กค่ะ
นาเน็กครับอ้า ไปที่อาจารย์เสน่ห์ครับนาเน็กหรือครูดาว นาเน็กหรือครูดาว
นั่นเล็กหรือครูดาว
โอเคค่ะ
นาเน็กหรือครูดาว
หรือครูดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่า
ตอบว่า
ขอตอบว่านันเน็กครับ
นาเน็กครับ ไปต่อนะครับอาจารย์ปรีนนท์ครับนาเน็กหรือครูดาว
อนุ
นั่น
ขอตอบ
ตอบว่า
ตรงนี้นะคะ น้าเน็กค่ะ
นาเน็กครับ ไม่ถูกครับ
อ๋อได้ค่ะทนุบำรุงนะคะสะกดด้วยทอทหารสระอะนะคะ
ครับ
ก็แปลว่าเอาใจใส่ดูแลเลี้ยงดูค่ะ
อ้าวแล้วครับแต่ก็ทำได้ไม่น้อยนะครับเก้าคำเก้าคะแนนแบบนี้รับเลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้
อ่า ค่ะ
ตัดกลับมาที่อาจารย์ผานิชกับอาจารย์สุรวงศ์โอกาสที่จะขึ้นนำนี่มีอยู่สูงเลยเพราะว่าเริ่มต้นด้วยห้าคะแนนเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับผ้าอ้อมสำเร็จรูปไดเพอร์สไดแพน ครับเริ่มที่อาจารย์ผานิชนะครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
มานิดนะคะ หรือครูดาว นันเน็กหรือครูดาวนันเน็กหรือครูดาวตอบว่านันเน็กค่ะ
นาเน็ก อ่ะขอตอบตอบว่า นาเน็กครับ ไปที่อาจารย์สุรวงศ์ครับนาเน็กหรือครูดาวนาเน็กหรือครูดาว
นันเน็กหรือครูดาว
ขอตอบครับ
ตอบว่า
ตอบว่า
นาเน็กครับ
นาเน็กครับ ไปต่อที่อาจารย์ผานิชครับนาเน็กหรือครูดาว
นันเน็กหรือครูดาว
หรือครูดาว นาเน็กหรือครูดาว
ขอตอบค่ะ
ตอบว่า
ครูดาวค่ะ
ครูดาว
ไอศกรีม
คำนี้คำนี้เป็นคำที่เราเห็นบ่อยมากนะคะแล้วก็มักจะสะกดด้วยคอควายแต่คำที่ถูกต้องนั้นต้องสะกดด้วยกอไก่ที่คำว่าครีมนะคะคืออ่ะตอบ
ครับ อ่า อ๋อครับของเก่ามีห้าเพิ่มมาอีกสองเป็นเจ็ดนะครับ แน่นอนนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าในช่วงมหรสพเนี่ยคณะสามนอมาพร้อมมหรสพสนุกสนุกเสมอถ้าพร้อมแล้วนะครับสามนอมหรสพมิวสิคอลจัดมา
ถามเธอจริงๆเถอะ
เลยแม่
คนและสิงโตตื่นนอนเนี่ยแกเนี่ย ทำไมยิ่งอยู่ยิ่งน่ากลัวด้วยลูก
แม่ก็ใช่ย่อยเมื่อไหร่ล่ะ น่ากลัวพอๆกันแหละ
แม่สบายใจ ทุกวันนี้ที่ได้อยู่กับลูก
ลูกก็มีแสนความสุขที่ได้อยู่กับแม่
เอ๊ะรถศัตรูของเรา นางซินมันอยู่ที่ไหน
หนูก็ไม่รู้
เออลูกจ๋า
อะไรจ้ะแม่
เราพูดกันธรรมดาดีกว่า
จะเข้าใจกว่าเนาะ
เออมันร้องไปร้องมามันจะเพี้ยนเพี้ยนกันชับเกิน
อ่าฮะ
นางซินไปไหนได้นางซิน นางซิน ไปเรียกมันมาสิ
หนูไปตามให้ นางซิน
แม่จะมีอะไรมากี่สินไม่อยู่สินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
แกไปไหนมาฉันไม่เห็นหัวแกเลยทั้งวัน
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วสินก็มากลับมาทำงานบ้านต่อ มีอะไรจะใช้สินอย่างนั้นเหรอแม่ครับ
นักซิน
จ๋าแม่
ทำงานบ้านอะไร
ก็ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ก็
นี่ยืนยืนยืนค้ำหัวฉันเหรอ
โอ๊ย
ฮะ
แม่ตีหนูทำไมอ่ะ
ยืนค้ำหัวฉันเหรอ
หนูขอโทษ
ตั้งเช้าทำอะไรบ้างเนี่ย
แต่เช้าก็ทำงานทุกอย่างอะตักน้ำถูบ้านกวาดบ้านหุงข้าวทำกับข้าว
มุงลวด
หุงแล้วเหรอดูดฝุ่นดูดสิ่งเรียบร้อยแล้ว
ใครบอกให้แกดูดฝุ่น ฉันให้แกลื้อมุงลวดออกมาแล้วถักเข้าไปใหม่ ฮะ
แม่ขาซินจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
มันจะได้สะอาดไง
จ้าเดี๋ยวซินจะกลับไปทำใหม่นะคะ
เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเลย
นี่ แล้วตะปูอ่ะตะปูอ่ะ
ตะปูทำไมอ่ะ
เอาถอนออกมาเสร็จแล้วขัดสนิมแล้วก็ตอกลงไปอย่างเก่า
ทุกตัวในบ้านเนี่ยเหรอ
ใช่
โธ่ทำไมโหดร้ายกับซินเช่นนี้
โหดร้ายแกใช้คำพูดว่าโหดร้าย
แม่จ้าทำไมแม่โหดร้ายกับหนูเช่นนี
เอาพูดกับเถอะแม่เหนื่อยลูก
้
ทีหน้าทีหลังเช่าชุดมาให้มันพอดีแม่
จะไปหันหลังให้แม่
ไอ้เอวอะเอวมันต้องอยู่ข้างล่างมันขึ้นมาหน้าอกนี่รัดไปหมดละ เอ้ยใครเดินมาเนี่ยน่ะเออดูเดินยังไม่เข้าจังหวะเลย โอ้โห แวะหน่อยหนมหวาน
ใช่
ใครอ่ะ
ทหารไม่ใช่ขนมหวาน
อ๋อเป็นทหารในเมืองเหรอ
ใช่
นอกจากจะเป็นทหารแล้วเป็นตลกหลวงด้วยใช่ไหม แต่งหน้ามาสักขำเชียวเอามีอะไรจ๊ะ
ประกาศประกา
พูดเถอะ
ศ
พูดเถอะ
ร้อง
แหมจะต้องอะไรมิวสิเคิลด้วยพูดเถอะ
ประกาศ เจ้าชายพนาโซนิกทรงมีรับสั่งไว้ว่า
ตายผู้สปอนเซอร์เขาด้วย
หญิงใดก็แล้วแต่ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ปีให้ไปเต้นรำเพื่อทำการเลือกคู่
อ๋อ
จบข่าว บายบาย
โอ้ยจะมาลงเพชรสุนทร
ตายแล้ว
แม่
ปีนี้หนูก็หกสิบเจ็ดพอดี อย่างที่เจ้าชายเขาประกาศเอาไว้
แม่จ๋า
สิบหกสิบหกย่างสิบเจ็ด
หนูอยากไปเที่ยวในวังอ่ะ
ไปทำไม
หนูอยากจะไปเต้นรำกับเจ้าชาย
เฮ้ย สกปรกโสโครกอย่างแกเนี่ยเหรอจะไปเต้นรำกับเจ้าชาย
แกเป็นแค่ขี้ข้า
ใช่ลูกเราเนี่ยขี้หมาชัดๆ
ฮะ ใช่ แม่อย่าพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวเราไปพาหุรัต
ไปทำอะไรแม่
เอ้าไปตัดชุดสิลูกนี่ส่วนแก ทำงานนะมีอะไรลื้อมาทำให้หมด
ก็เหลือแค่ซักผ้าอย่างเดียวก็เสร็จแล้ว
ผ้าชั้นสีดำต้องซักให้เป็นสีขาว
หนูจะซักยังไงอะ
ไม่รู้แกจะทำให้ได้เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนฉันจะกลับมาเข้าใจไหม ไป
แม่ ขึ้นคอมเลยไป
ไปนั่งซ้ายไม่รอกันลูกเดี๋ยวเราไปขึ้นรถมา
โธ่แม่จ๋าทำไมทำกับหนูเช่นนี้
ทำงานไม่ต้องไปพูดมาก
ทำไมทำกับหนูอย่างนี้ดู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 มันทำ ทำไมถึงทำกับชินได้
หน้าด้านรอเดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวเก้าอี้เลยไปทุเรศ
ทำไมทำกับหนูอย่างนี้เห็นหนูเป็นอะไรเนี่ยเห็นหนูเป็นอะไร
แหมมาในแบบ musical ทีเดียว
ใช่แล้ว
การร้องแบบโอเปร่าชั้นสูงมากๆ จะเรียกได้ว่านี่นะครับมหรสพสนุกสนุกนี้ก็นำมาซึ่งคำถามครับ สิ่งที่นางซินถามว่าเห็นหนูเป็นอะไร นั่นแหละครับคือคำตอบ ก่อนที่จะตอบเราต้องชิงสิทธิ์ในการตอบนะครับโดยการทุกไฟนับถึงสามไฟที่ไหนสว่างวาบวาบขึ้นมาได้ตอบก่อนนะครับหนึ่ง สองทุกไฟ อาจารย์เสน่ห์กับอาจารย์ปรีนุชจะได้สิทธิ์ในการตอบข้อนี้ครับตอบว่า
ขอตอบว่า กระโถนท้องพระโรงครับ
กระโถนท้องพระโรงนะครับเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดครับ
แม้วัน